นิ่งไว้ฉันเคยเล่น เกมบ้า นี่มาก่อน ฉันเคยเล่นเกมบ้านี่มาก่อน นิ่งไว้แป๊บนึง จะฟังฟังจากเสียงก็ได้นะแบบหัน ฟึ้ง เฮ้ย นิ่งไว้ฉันเคยเล่นอูอีอีอีอา เกือบแล้วไงมึง ได้ไปอยู่สวรรค์มาแล้วพวกที่โดนเล็งมันหัวแล้วไง โอรยาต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  อุ้ยเจ็บจังเลยนี่เจ็บจังเลย มึงฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูเลยดีกว่า อูอีอีอูอีอา อู what the fuck อูอีอีอูอีอีอีอูอีอา อูอีอี โหการออบบี้แบบเท่ที่สุดคือการโดน หันมาทางผู้ไม่ยิงก็แตก เราเป็นผู้คุมชุดดำดีกว่า ไม่เจ็บ ก็ยิงหลังปังปังปังเข้าเสื้อ โหนี่มัน ไม่ได้ก็แบบ ผ่านไม่ได้ก็ช่างมัน หาตัวองค์ตัวเองดีกว่า นี่มัน โอเค คือผมหยุดจริงนั่นไม่ใช่จริงเนี่ย ผมหยุดจริงนะ ผมว่าหยุดพูดเนี่ย เอาบุบเอาบุบจัก ว้าวไม่เงยกูขยับตรงไหนวะ เริ่มกับแบบหัวร้อนแล้วเนี่ย เอามาโผล่แบบนี้ได้ไงไม่รู้เลยจริงๆ สงสัยคุณอัดลำเอียง ไม่รู้เลยจริงๆนะว่าโผล่แบบนี้ได้ยังไง สงสัยวาร์ปมาเอง ดูการปิดบังหน้าจอคุณยากขึ้นเป็นพันเท่าเลย Box canyon สำหรับ Obby King เขาบอก King Obby อ่ะ King Obby อ่ะ King Obby เนี่ย King Obby ใครคือ King Obby นี่ King Obby จริง ยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามันยืนทุกคนก็เกือบยืนทุกทุกคนก็ยืนเกือบทุกคนนั่นแบบนี้ นี่คนใส่จีวรแบบเนี้ย King นี่โปรตัวจริงอยู่ตรงนี้ โปรตัวจริงกระโดด obby อยู่นี่ นี่มาถึงด่านนี้แล้วเนี่ยเห็นนะโคตร pro player เลย จากคราวที่แล้วผมอัดด้วยอัดโทรศัพท์ซึ่งไม่มีเสียงแน่นอน เกือช่วยด้วย จุดที่ผมไปไกลที่สุดคือตรงนู้นนะครับตรงเนี้ยตรงเนี้ยเลย ผมจะทลายไปถึงด่านที่สองให้ได้ทุกคน สัญญา นิ่งไว้ฉันเคยเล่นเกมบ้านี่มาก่อน โอเรฮาส โอเรฮาส ปะเต ตะบี โอไต อีบ้า อีบ้า ค่อยมันลอยอยู่ รีบๆหน่อยสิวะไอ้บาย ไอ้บาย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  ทำไมไม่ลงสักที ทำไม โปรเองอะโปรอะโปรอะ โปรอะคิงโปรอะมึงเองอะ รู้จักช่องที่โปรใส่แว่นไหม ที่ไม่ใช่โนโนโอโนป่ะ รีบๆหน่อยสิแว ทลายขีดจำกัดความเป็นมนุษย์ และความเป็นคิง ราชาออบบี้ หนึ่งในแปดคนเท่านั้นที่จะทำได้ในการผ่านแมปนี้เหรอ I want to play the game V สอง